สวัสดีนะคะ การที่เราจะเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงปลาสวยงามเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในตู้หรือว่าอยู่ในอ่างที่แบบว่าสมบูรณ์แบบกว้างนะคะ ที่ไม่ให้น้องเนี่ยอึดอัดจนเกินไปนะคะ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะพาทุกคนมาดูคาเฟ่ปลาในเวียดนามนะคะ ที่ให้คุณนั่งแช่น้ำไปกับฝูงปลาแต่ว่าขายดีจนร้านปิดนะคะ เอ๊ยยังไงกันวะขายดีแต่ว่าร้านปิด สำหรับใครๆที่ชื่นชอบในการชมปลาคงต้องเคยไปทำกิจกรรมป้อนอาหารปลาแบบใกล้ชิดตามสถานที่ท่องเที่ยวหรือตามสวนสาธารณะมาบ้างนะคะ แต่รับรองว่าจะไม่มีที่ไหนที่คุณจะได้ใกล้ชิดกับปลาเท่ากับคาเฟ่ในเวียดนามแห่งนี้อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าพูดถึงคาเฟ่ปลาเนี่ยคงไม่มีเมืองไหนบนโลกใบนี้นะคะ ที่ได้รับความนิยมเท่ากับนครโฮจิมินห์นะคะ และกระแสคาเฟ่ปลาแปลกๆก็เริ่มต้นจากร้านคาเฟ่แห่งนี้ที่เองค่ะ ที่เปิดตัวในปี 2018 นะคะ โดยที่นี่คือคาเฟ่แห่งเดียวในโลกที่ให้คุณนั่งจมอยู่ในน้ำพร้อมกับมีปลานับร้อยแหวกว่ายอยู่ที่เท้าของคุณแบบนี้นะคะ แต่ก็แบบว่า <laughs> มันใช่เหรอวะ แล้วแบบว่าน้องๆเนี่ยจะอึดอัดหรือเปล่านะคะ คือโอ้ก็แอบสงสารปลาเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห ดูจากภายนอกร้านคาเฟ่ไม่ได้มีอะไรแบบว่าที่แตกต่างจากคาเฟ่อื่นๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากคุณก้าวเข้าไปในร้านก็จะได้พบกับพื้นที่น้ำขังที่เต็มไปด้วยปลาหลายร้อยตัวนะคะ ทั้งเล็กและใหญ่แหวกว่ายอยู่บนพื้นรวมถึงปลาคาร์ฟญี่ปุ่นอีกด้วยนะคะ โอ้ก็เวลาเปิดร้านเข้าไปเนี่ย โอ้แม่เจ้า เจ้าของร้านน้ำประปารั่วหรือเปล่าคะเนี่ย เปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ คือมันเป็นความตั้งใจของเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็ที่เห็นปลานี่ไม่ใช่ว่าปลาผุดออกมาจากที่ไหนนะคะ เจ้าของร้านก็เอามาปล่อยเองเนี่ยค่ะสำหรับพื้นที่ดังกล่าวนะคะ จะถูกรองด้วยผ้าใบกันน้ำถึง 2 ชั้นกันเลยทีเดียวเชียวนะคะขาเฟอร์นิเจอร์จะถูกรองด้วยผ้าเพื่อป้องกันการเสียดสีกับผ้าใบจนเกิดเป็นรอยขาดที่ทำให้น้ำเนี่ยรั่วได้นะคะ ก็กลัวน้ำรั่วกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ แต่ละชั้นนะคะจะมีพื้นที่ประมาณ 20 ตารางนะคะ และมีระดับน้ำลึกสูงสุด 25 เซนติเมตรนะคะลูกค้าที่ต้องการเข้ามานั่งข้างในแอ่งน้ำนะคะ จะต้องถอดรองเท้าและทำความสะอาดเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งคุณสามารถนำขนมและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานข้างในนี้ได้อีกด้วยนะจ๊ะ ก็ถ้ากินไม่หมดกินขนมปังไม่หมดก็โยนให้น้องกินบ้างนะคะ เพราะบางทีปลาคาร์ฟมันก็อาจจะกระหิวเหมือนกันนะคะเพราะน้องก็มีเฉียวใจเหมือนกันนะคะไกลและพูดไปไกลแล้วกูของร้านคาเฟ่หนุ่มวัย 23 ปีนะคะกล่าวว่าเขาต้องการยกระดับแนวคิดเรื่องคาเฟ่สัตว์ขึ้นไปอีกขั้น โดยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อนนะคะ แต่การจะนำไอเดียของเขามาทำให้เกิดขึ้นบนโลกแห่งความเป็นจริง ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันนะคะ ก็เนาะ ก็น้องก็แหวกว่ายของน้อง แต่ว่าคนก็เดินย่ำไปย่ำมา เดินไปเดินมาน้องก็อาจจะเวียนหัวได้นะคะ ก็ตุ๋ยก็ไม่ ไม่สนับสนุนนะคะร้านคาเฟ่นะคะต้องใช้ปริมาณน้ำมากถึง 10,000 ลิตรสำหรับการนำให้น้ำท่วมอาคารทั้ง2ชั้นนะคะรวมถึงการรักษาความสะอาดให้เกิดขึ้นตลอดเวลาเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมากแต่ในที่สุดเขาก็พบวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะก็โอ้โหในที่สุดเขาก็พบวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ก็แอบแฝงอะไรที่มันน่ากลัวหรือเปล่าคุณเจ้าของร้าน ร้านของเขานะคะใช้ระบบกรอง3ชั้นเพื่อทำให้น้ำใสตลอดเวลานะคะรวมถึงปั๊มอีกหลายๆตัวที่จะคอยเปลี่ยนถ่ายน้ำประมาณ 25-50% นะคะในแต่ละชั้นเพื่อรักษาสภาพน้ำให้เหมาะสมที่สุดสำหรับปลานะคะแต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคาเฟ่ก็คือการป้องกันไม่ให้ลูกค้าทำให้ปลารู้สึกเครียดจนเกินไปนะคะโอ้ยปลารู้สึกเครียดตั้งแต่เข้ามาแหวกว่ายในร้านแล้วจ้ะคุณเจ้าของร้านจ๋าโอ้ยเจ้าของร้านหนุ่มกล่าวว่าลูกค้าส่วนใหญ่นะคะเป็นครอบครัวที่มีเด็กเล็กในขณะที่ส่วนใหญ่ไม่ได้สร้างปัญหาให้อะไรนะคะแต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยบางคนก็ปล่อยให้เด็กๆเนี่ยวิ่งไล่จับปลาซึ่งนั่นเป็นการทำผิดกฎของร้านนะคะและบางครั้งทางร้านก็ต้องใช้มาตรการเด็ดขาดโดยการเชิญพวกเขาออกไปนั่นเองค่ะ ไอ้ พวกแกนี่ฉันบอกพวกแกนี่ไม่ฟังเลยหรือไงออกไปนั่งกินขนมข้างนอกร้านฉันไปโอ้ยปลาฉันตกใจหมดละ ในขณะที่ชั้นแรกของคาเฟ่เป็นบ้านของปลาขนาดเล็กนะคะแต่ถ้าคุณต้องการชมปลาที่ใหญ่กว่านะคะต้องขึ้นไปบนชั้น2ที่เป็นบ้านของปลาคาร์ฟญี่ปุ่นที่มีน้ำหนักตัวละประมาณ300กรัมนะคะซึ่งในอนาคตคาเฟ่วางแผนที่จะซื้อปลาคาร์ฟญี่ปุ่นมาเพิ่มเพื่อทดแทนสายพันธุ์ที่เล็กกว่าเพราะพวกมันนะคะมีแนวโน้มว่าจะไม่รอดจากอาการช็อกนะคะ ก็ร้อยพ่อพันแม่นะคะเดินไปเดินมาโอ้มันก็เป็นปลาเลี้ยงนะคะก็มันก็ไม่เหมาะกับการที่จะมาอยู่แบบนี้นะคะก็สงสารน้องมากๆเลยอะแน่นอนว่าการเปิดร้านคาเฟ่สัตว์ในทำนองนี้ย่อมได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่บวกและแง่ลบนะคะในขณะที่บางคนชื่นชมเรื่องความคิดสร้างสรรค์แต่บางคนก็มองว่าสภาพแวดล้อมแบบนี้จะทำให้ปลาเกิดความเครียดแถมยังไม่ถูกสุขอนามัยจุดประสงค์เดียวในการเลี้ยงปลาแบบนี้ก็คือให้ความบันเทิงกับลูกค้าคาเฟ่ซึ่งเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจมากๆเลยค่ะก็ชาวเน็ตเขาก็ได้บอกกันแบบนี้นะคะโอ้โห ชาวเน็ตคนหนึ่งให้ความเห็นว่าผมรู้สึกแย่ที่ปลาต้องมาเจอกับลูกค้างี่เง่าที่เดินไปเดินมาด้วยเท้าเหม็นๆมันไม่แฟร์สำหรับปลาพวกนี้เลยจริงๆที่จะต้องมานั่งทนอะไรแบบว่าเท้าเหม็นๆแบบเนี้ยโอ้โหจะเป็นลม ในขณะที่ชาวเน็ตอีกคนกล่าวว่าผมแน่ใจว่าปลาไม่ได้ชอบอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเราควรแบนร้านนี้ทันทีเพราะมันเป็นการรังแกสัตว์นะคะเราควรแบน ร้านคาเฟ่แห่งนี้นะคะ เริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองด้วยแนวคิดที่แปลกประหลาดนะคะ และเมื่อมันกลายเป็นข่าวดังนะคะ จนมีอินฟลูเอนเซอร์ มากมายต้องมาสัมผัส ยิ่งทำให้คาเฟ่แห่งนี้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ และก็ยิ่งทำให้มีผู้คนต้องการไปเยือนคาเฟ่แห่งนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะปลาคาร์ฟก็บอกว่าโอ้ยชิบหายแล้วกูต้องมานั่งทนเท้าพวกมึงเหรอเนี่ยแต่ในปัจจุบันนะคะ คาเฟ่แห่งนี้ได้ปิดบริการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เนื่องจากการที่คาเฟ่มีลูกค้าที่มากเกินไป ส่งผลต่อสุขภาพชีวิตของปลาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ และมีชาวเวียดนามจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ที่รีวิวว่ามีปลาตายเป็นจำนวนมากๆเลยนะคะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ร้านแห่งนี้นะคะ ต้องปิดตัวลงไปในที่สุด นี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าขายดีจนร้านปิดมีอยู่จริงนะจ๊ะไอ้ยะ ก็มันไม่สมควรนะคะ แบบว่าต่อให้แบบหาเหตุผลร้อยแปดพันอย่างมันก็ไม่สมควรที่จะมาเอาแบบนี้นะคะ คือเอาจริงๆอะดูจากภาพแล้วสงสารปลามากเลยนะคะ น้ำมันก็น้อยไปอะแล้วแบบ ไม่รู้ดิมัน เฮ้ยมันไม่ใช่ที่อยู่ของน้องนะคะ น้องก็น่าจะอยู่ที่แบบว่าอ่างบ่อใหญ่ๆ แบบว่าไม่ต้องมีอะไรมารบกวนแบบนี้นะคะ มันก็ไม่สมควรที่จะมาทำแบบนี้นะความคิดส่วนตัวนะคะก็สงสารน้องปลามาก ก็แนะนำให้ไปเที่ยวแบบว่าไปเที่ยวแบบว่าไงอะไปเที่ยวป่าไปเที่ยวเขารักเราบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ก็แนะนำให้ไปแบบนี้ดีกว่า อย่าไปเที่ยวแบบนี้เลยสงสารปลานะคะ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ถ้าตุ๋ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็อย่าถือสานะคะ เพราะว่าบ้าๆบอๆจ้าไปแล้วจ้ะ